รีวิวครับ นี่คือ มันเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกสิ่งนี้ว่าโบ๊ท
ไหนวะ
เราไม่สามารถสรุปชื่อให้มันได้นะฮะ จากร้าน Eve and Adam
นั่นแหละ
กรุงเทพนนท์ซอยแปดนะครับ กับ Eve and Adam กับเมนูนี้ครับ เทมเทมเทมลองเลย มา อืม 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 ยาว โอ้ หั่นมาแล้วเหรอ
หั่นมาแล้วด้วย
ไม่รู้อ่ะ กูฉีกแล้ว กู
ไม่น่าหั่นนะ
กูไม่สามารถหยิบมันออกมาเป็นชิ้นแบบดีๆได้
อ่านั่นแหละ
ลองเลย อืม อร่อย อืม
หน่อย
อืม อืม แม่ง เนื้อน้อยไม่ไม่พอกับเราจริง
เต็มที่มาสั่งได้เนื้อสองขีด ก็คือสองร้อยกรัม
อืม
ไม่เคยมีใครสั่งสาม
เหรอ
อืม
อร่อย อืม ขนมปังหอม ถ้ากินที่ร้านน่าจะดีกว่านี้นะกูว่า
ไม่น่าใช่
เหรอ
feel เดียวกัน กินที่ร้านจะไม่ใช้มือจะใช้ส้อม
อ๋อ กูผิดเองไอ้เหี้ยนี่กูอยากที่บ้านนะเนี่ย <laughs> แล้วกูใช้มือ กูผิดเองทั้งนั้นน่ะ
ใช่ไง
มาค่ะ อืม อืม เหมือน อุ้ย
อืม
เหมือนมีการแบบ เหมือนปั้นขนมปังผิดอะ ปั้นเราไม่กลมอะ <laughs> มันยาวออกมา
ตั้งใจมันมีแบบกลมกับแบบยาว
นะ อ๋อ อืม อร่อย แต่กูชอบอันนี้นะกูว่ามันเท่ดี
ยาวๆเนี่ย
อืม ดูมีอะไรอยู่ แต่ว่ากินยาก
ไม่ยากนะ
กูเนี่ย
ขนมปังมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น
อืม ก็สรุปก็คือไม่รู้ว่า ดีไม่ดีหรืออะไรยังไง แต่ส่วนรวมโดยรวมแล้ว รสชาติเยี่ยม รสชาติดีมาก คือรสชาตินะ เรื่องวิธีการกินนะครับ ไปหาวิธีกินกันเอาเอง ใช้มีดใช้ส้อมแล้วแต่ แต่พอดีผมอยู่บ้านไง ผมไม่มีมีดไม่มีส้อม ผมก็เลยใช้มือ ลองดูครับ Eve and Adam Facebook ไอ จี ไปได้เลย บ๊ายบาย